ว่ามาโรน
ผมติดอยู่วงแหวนสาย5เจอกลุ่มติดอาวุธประมาณ8คนน่ะ
รับทราบรอก่อน
รอก่อนเน่ะพูดง่ายนะ มันมีปืน KPV ฐานผมรอนานไม่ได้นะ
นี่โรนเขาแจ้งทาง17 กุมภาอยู่นะแต่เดี๋ยวเราไป
ออสฉันติดอยู่วงแหวนสาย5รอ
โรนแจ้งหน่วยตอบ
โต้เร็ว17 กุม
ภาให้อยู่
ไม่เอาฉันขอหน่วยตอบโต้เร็วของฉันเอง
ไม่ แจ้งไปที่17 กุมภา
ขอเลยขอคนของผม
สั่งห้ามคนของโรนออกไปจากฐาน
ไม่ได้โรนอดทนรอหน่อย
สงสัยว่าฉันจะแจ้งไม่ละเอียดที่ฉันเจออยู่คือกลุ่มปฏิวัติพร้อมปืน AK กับรถติดปืนกลที่น่าจะเป่าฉันไปได้ไกลถึงซิมบับเว
ฉันสั่งไม่ได้วะ
มันมา
Killing spree.
เบกาซีขอต้อนรับ
To your down, now you're gone. Knife cutting straight
สลาม
the fucking phone. Hands
วีซ่าลิเบีย
heels, don't know what
ราชการรัฐบาลลิเบียพวกกันเป็นมิตร
ล
งมาให้ตรวจค้นก่อน
ไม่
ลงมาให้ตรวจค้นก่อน
โทษนะครับทำอย่างนั้นไม่ได้
แจ้งหน่วยตอบโต้เร็วแล้ว
เงยดู เร็วสิเงยดู เห็นโดรนไหม ไม่ ไม่เป็นไรแต่โดรนน่ะเห็นนาย เห็นเต็มหน้าด้วย และรู้ว่านายเป็นใคร ถ้าเราเป็นอะไรไปทั้งบ้านทั้งครอบครัวนายไม่รอดแน่ สั่งให้ปล่อยเราไปเดี๋ยวนี้